สวัสดีตอนแลงเด้อพี่น้องมื้อนี้พามากินข้าวแลง มากินข้าวแลงนำยายฉิมเด้อมื้อนี้ วันนี้กับข้าวค่อยก็จะเป็น ซอส ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ทานคู่กับมันฝรั่ง แล้วก็ เอา ลืมแล้วผักเขียวๆนั่น ผักต้มแล้วก็ผักสด วันนี้เราก็จะมีเพิ่มเติมก็คือขนมปังนะคะ ขนมหวานของยายฉิมก็จะเป็นมัฟฟิน มัฟฟินราดด้วยแยม lingonberry นะคะ แล้วก็ราดเติมลงไปด้วย น้ำเชื่อมวานิลา มาจ้า มากินข้าวแลงนำกัน พี่น้อง เออจำได้แล้วว่าคืออะไร เม็ดถั่วลันเตาต้ม กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มาจ้า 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 แล้วค่อยเจอกันตอนดึกนะคะ Kiitos, moi moi.